สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับช่วงเย็นนะครับกับช่องพระติดหมอในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษที่58นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับ ก็มีพระหลากหลายนะครับวันนี้นะครับ มา ให้พี่ๆเลือกชมนะครับเช่าหากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ วันนี้ ธุระวันนี้รับแม่นะครับ กลับมาทำคลิปต่อนะครับ องค์ที่1นะครับ จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ วันนี้นำเสนอบางขุนพรหมก่อนวัดระฆังนะครับ องค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับ นี่ จะมีคราบทองเก่ามานะครับส่วนคราบแป้งที่อยู่ข้างบนจะเป็น เขาเรียกอะไรผิวหิ้งนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ พระสวยนะครับ มีลักแผ่นติดมาเลยนะครับ สวยนะครับองค์นี้นะ ผมเอา300นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ เจดีเหมือนกัน แต่จะเป็นวัดระฆังนะครับ ลงรักลงชาตินะครับ ปิดทองมานะครับ โอ้ไม่ได้ปิดทองนะลงรักลงชาตินะขออภัยนะครับ เมื่อกี้ปิดทองมาติดมาองค์นี้อีกครับ องค์นี้จะเป็นวัดระฆังเป็นพิมพ์เจดีเมื่อกี้จะเป็น บางขุนพรหมเป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์ทรงเขาก็จะคล้ายๆกันนะนี่คล้ายๆกันแต่ว่า บางขุนพรหมก็จะตื้นกว่านิดนึงนะครับ เนื้อพระแอบแตกลายงานะครับนี่แตกลายงา รักชาตินี่ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ รักแดงนะครับ รักแดงแป๊ดเลยนะครับ นี่ แตกลายงานะครับ มีเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดงๆนะนี่ เม็ดแดงๆ ตรงนี้ครับ มวลสารนะครับ มีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ แต่เราต้องส่องหาเอานะ ตรงนี้ก็เป็น ไม่รู้เม็ดสีอะไร น้ำตาลน้ำตาลนะครับเนี่ยดำๆน้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะครับ องค์นี้ผมเอา300นะครับ วัดระฆังนะครับ รายการต่อไปนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมโบราณเลี่ยมทองเหลืองนะครับ ไม่ใช่เงินนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ อุตสาเล็กนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อเจิมนะครับ เนื้อวัดหอยลากนะครับ น่าจะเป็นทางใต้นะครับ หาประวัติมานะครับ หลวงพ่อเจิม วัดหอยลาก 2499 2499นะครับ พิมพ์ เขาเรียกอะไรเนี่ย พระปิดตาผงพายสมุทร อ๋อ โอเคนะครับ ปิดตาผงพายสมุทรนะครับ เป็นผสมผงกระดูกผีนะครับ ก็จะมีขาวๆบ้างเล็กน้อยเทาๆบ้างนะครับเนี่ย เห็นเทาๆขาวๆนะครับ เน้นเมตตามหานิยมนะครับ ปี 2499 นะครับ ก็ลึกพอใช้ได้นะครับ เขาเรียกผงพายสมุทร คิดว่าอยู่ทางใต้ทางนี้ทางนู้นนะครับ หลังยัน องค์นี้ผมขอ 400 นะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดองค์นี้มีเม็ด ส้มๆมานะครับติดมานะ นี่ส้มๆ ส้มๆแดงๆก็ว่ากันไปนะครับ มี แร่กิมเซียวสีทองทอง แร่กิมเซียวนะครับ เม็ดผงสีขาวนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ หน้าใหญ่นะครับ ไหล่น่าจะจุดเป็นพิมพ์ไหล่จุดนะครับไม่ใช่หูขีดนะแล้วก็มี เส้นแตกที่คอตรงนี้นะครับนี่ องค์นี้เป็นผิวหิ้งนะครับผิวหิ้งนะโอ้บัวคมชัดมากนะครับเนี่ย เห็นเส้นบัวนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับเนี่ยตรงเป๊ะนะครับ นี่เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะ ผมเอาแบ่งปันนะครับ องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็น พระกุสนิมแดงนะครับ เห็นรอยย่นไหมครับ แล้วก็ขึ้นเป็นแบบคล้ายๆ รากผักชีตีนกาเลยนะครับ สนิมแดง กาญจนบุรีนะครับ ท่ากระดานเขาเรียกพระท่ากระดานนะครับ สนิมแดงนี่เวลาก็เทไปสาเหตุที่ย่นๆนะครับ เพราะความร้อนความเย็นแล้วก็เนื้อผสมถ้าเราผสม ตะกั่วกับดีบุกเข้าด้วยกันเนี่ย แล้วความร้อนมันไม่ค่อยพอเนี่ยเวลาเราเทลงไปเนี่ย ตรงเนี้ยแห้งเร็วพอแห้งเร็วปุ๊บมันจะย่นง่ายนะครับ ประกอบกับเวลาอยู่ในบล็อกเนี่ยเขย่าอย่างเงี้ยจะทำให้ย่นนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ องค์นี้ขอ500นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับพระผงรูปเหมือนนะครับ ก็สภาพ เก็บมาประมาณนี้นะครับไม่ค่อยจะดีนะครับ สึกไปเกือบเยอะแล้วนะครับ พระผงหลวงปู่ทิมนะครับ สายของท่านนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ นี่น่าจะเป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้อ ผงพายกุมารหรือเปล่านะครับ ยันตรงนี้คมชัดมากนะครับยัน ผมเอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับผมไม่ทราบรุ่นนะเมื่อกี้นะ เพราะนานๆผมจะเจอของหลวงพ่อนะครับ <coughs> องค์นี้เป็นเนื้อผงยานะครับพิมพ์นาคปก หลวงพ่อเพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ แรกๆผมเข้าใจว่าเป็นหลวงปู่บุญนะ หลวงปู่บุญกับหลวงปู่เพิ่มเนี่ยทำพระออกมาเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ จะแยกกันเอกลักษณ์เป็นบางอย่างบางจุดนะครับ องค์นี้นะครับผมเอา300นะครับนี่หลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเกจิ เขาเรียกอะไรเบี้ยแก้ของท่านนี้ก็เป็น หนึ่งในเบญจะเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ พระนางพญานะครับ นางพญานี้จะเป็นพิมพ์ เทวดานะครับ เห็นเม็ดแร่นะครับตรงศีรษะ เม็ดแร่เต็มองค์นะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ เอาตะกรุดมาให้ชมบ้างนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีเครื่องรางนะครับตัดสอบนอกสอบในนะครับ เนี่ยเป็นฝาบาทนะ หนามากนะครับในนี้น่าจะเป็น เขาอุดผงนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาอุดผงหรือเปล่า หรือว่าแมลงหมาล่าเข้าไปทำรังก็ไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า มาผิวหิ้งอย่างนี้นะครับ เนี่ย ตัดสอบในอย่างนี้ตัดสอบนอกนะครับ ตะกรุดฝาบาทเนี่ยเราลองคิดดูนะครับฝาบาทที่เขาใช้บิณฑบาตนะ เขามันตัดทำตะกรุดนะหนามากนะกว่าเขาจะพันมาได้แบบนี้นะไม่ธรรมดานะครับ คนทำสร้างขึ้นมาไม่ธรรมดานะตอนนี้ มีจานนะครับเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยผมชี้ดูนะมีจานนะครับ เนี่ย เส้นๆเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนจะใช่เนี่ย เหมือนมีตัวหนังสืออยู่นะ แป๊บหนึ่งนะครับผมส่องหาจานให้ดูนะครับ จานจะลางๆไปแล้วนะครับ จะมีตรงนี้เป็นที่เขาขีดเส้นเนี่ย ขีดเส้นมาเนี่ยปึ๊บมาเนี่ย ดอกเนี้ยผมเอา300ผมไม่ทราบที่รายการต่อไปนะครับ ตะกรุดลงชาติแดงปิดทองนะครับถักเชือกมาด้านในเป็นตะกั่วนะครับ ผมเอา300นะครับไม่ทราบที่นะพร้อมส่งนะครับผิวหิ้งมานะครับ รายการต่อไปนะครับ ออกแนวจตุคามนะครับ จะบินตามนี้นะครับบินบินหน่อยนะครับ จตุคามนะผมไม่ทราบรุ่นนะ เนี่ยผมไม่ทราบรุ่นนะครับเนี่ย มีตัวหนังสือมาเนี่ย ผมไม่ทราบรุ่นนะ ผมเอา350นะครับพร้อมส่งนะครับนี่ รายการต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นจตุคามเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะ แต่ผมเสิร์ชหาแล้วเป็นจตุคามแล้วก็มีโค้ดคล้ายๆสอเสือนะครับตอกมานะ เป็นเนื้อโลหะนะครับ องค์จริงมันจะไม่เหลืองมากนะในรูปเหลืองนะ องค์จริงจะออกเกือบขาวๆเหมือนพายเงินเลยนะครับ องค์พ่อจตุคามนะครับผมเอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เนี่ยมาที่เดียวกันเลยเนี่ย มาจากที่เดียวกัน ได้มา3องค์นะทรงคล้ายๆอย่างเงี้ย2องค์ไม่ใช่3องค์นะครับ แล้วก็ตอกโค้ดอะไรมาก็ไม่รู้ จตุคามรามเทพเนี่ย รัศมีการปั๊มเนี่ยใต้ราหูเนี่ยครับเนี่ย องค์เนี้ยผมเอา350นะครับพร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ องค์นี้ นี่ครับ พระผงวัดพับ พิมพ์ยืนอ่ะเขาเรียกพิมพ์อะไรไม่รู้ผมก็ลืมนะ เพิ่งฟื้นป่วยไข้นะครับออกหาพระก็ยังป่วยเลยนะครับ สงสัยไปติดไข้จาก ชาวบ้านมานะครับ เขาเรียกพระวัดพับนะครับ พระวัดพับพิมพ์เสมาวันทามินะครับ เนื้อผงนะครับ เก่าจัด องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ